Our hearts beat to the city streets. We began to feel the
สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง VIP tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ดาวโจนส์ VIP นะครับดาวโจนส์ VIP ของวันที่ 12 นะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ
Our hearts beat
ดาวโจนส์ VIP ก็ออกทุกๆวันเวลาเที่ยงคืนครึ่งหรือ2ยามครึ่งนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง VIP tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมลุ้นลมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับ ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่แวะเข้ามาชมนะทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ อ่ะมาชมกันเลยครับว่าวันนี้มีอะไรบ้างนะครับ
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.
อ่ะจดเอาเลยนะครับผ่านนี่นะ 9229
As the afternoon
9339
awake in bed,
9449
the glass so loud
9559
we're gonna do it all
9669 0440 0550 0660ครับ เด่นก็อยู่ตรงนี้นะครับนะครับ เราเน้นที่9นะครับ วิ่งเลือดนะครับทางนี้อันนี้คือชุดวินนะครับทางนี้นะครับเน้นที่9เราก็มาดูที่9ครับ ตามนี้นะครับ ดาวโจนส์ VIP นะครับอ่ะจดเอานะครับ ขอขอบพระคุณมากๆนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะ ไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมี ทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุข เฮงๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
The moon.